สวัสดีครับผู้ที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารโลกหนังฟุตบอลที่คุณรักไปที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวสเปอร์ไฟเขียวตอบรับข้อเสนอพาเลซ 35 ล้านปอนด์ปล่อยจอห์นสัน ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับดีลของเบรนแนนจอห์นสันตัวรุกทีมชาติเวลส์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังมีข่าวอย่างหนักกับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซบรรลุข้อตกลงกับสเปอร์ที่ตัวเลขประมาณ 35 ล้านปอนด์ซึ่งอาจเป็นสถิติใหม่ของสโมสรพาเลซแซงหน้าคริสเตียนเบเตเก้ทั้งสองสโมสรตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตัดสินใจของตัวนักเตะเอง ซึ่งคาดว่าได้ข้อสรุปภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า แม้ว่าจอห์นสันจะเป็นดาวซัลโวของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว 18 ประตู และเป็นผู้ทำประตูชัยรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแต่ในฤดูกาล 2025 ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ที่มาแทนอังเก้โปสเตโคกุล เขาต้องกลายเป็นตัวสำรองส่วนใหญ่ต่อจากโมฮัมเหม็ดคูดุสทำให้โอกาสลงสนามจำกัดหากดีลนี้สำเร็จด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์จะถือเป็นการขายที่แพงที่สุดอันดับ 4 ในประวัติศาสตร์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์รองจากแฮร์รี่เคนแกเรธเบลและไคล์วอลเกอร์เอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ